Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่น หรือใครๆก็เล่น ห่างหายจากงาน Full Mechanic 1:100 ไปนานมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เขาออกตัวใหม่มาแล้ว นั่นก็คือ จานจานจาน Full Mechanic 1:100 Raider Gundam ครับ เอาลงก่อนบังหน้า ต้องขอออกตัวนะครับ ไม่ดราม่าเรื่องชื่อน้องนะ คือมันอ่านออกเป็น Raider ก็ได้ Rider ก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็บางคนอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกก็อ่านตรงตัวเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็เข้าใจตรงกันว่ามันคือตัวนี้นะ ไม่ดราม่าเรื่องชื่อนะคะ <laughs> หยอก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 อ่ะตัวงานครับมากล่องใหญ่นะ ผมมีความรู้สึกว่ากล่องใหญ่กว่าคารามิตี้อีกนะ แล้วก็ artwork หน้ากล่องสวยงามมากครับผม ประกอบเสร็จแล้วน้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ให้ฐานที่เอาไว้เล่นกับลูกตุ้มมาด้วยนะ นี่แล้วก็ไฮไลท์ของตัว Raider Gundam ก็คือน้องสามารถแปลงเป็นนกได้ นี่ให้ตัวคารามิตี้มายืนขี่ได้นะ ต้องขอบอกว่าอาจจะไม่ได้เอาตัวคารามิตี้มายืนให้ดูนะครับ ตอนนี้หาตัวคารามิตี้ไม่เจอแล้วว่าตัวคารามิตี้อยู่ไหนนะ นี่ ตัวงานจัดออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดูงานดูพลาสติกข้างในของตัว Raider Gundam ตัวนี้กันดีกว่านะ ว่าจะเป็นยังไง ไป เปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับมาเรามาเปิดกล่อง Raider Gundam กันเลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างโอ้ แผงเยอะมากนี่แก เต็มกล่องแบบจุกๆนะ มา ดูถุงแรกกันเลย ถุงแรกเป็นแผงสีดำครับเขาบอกว่าสีดำสวยนะ นี่ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นดำแบบเงาเงานะครับ นี่ แผงหน้าแผงหลังเหมือนกันไหมแผงหน้าแผงหลังเหมือนกันนะครับ เป็นแผงเบิ้ลนะนี่ เป็นแผงชิ้นส่วนสีดำนะครับ มาถุงถัดมาเป็นในส่วนของแผงสีแดง แผงหน้าแผงหลังเหมือนกันไหมเนี่ย แผงนี้แผงอะไรเอ่ยหาไม่เจออ่ะแผงหน้ากับแผงหลังไม่เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันนะเป็น i1 กับ i2 นะครับนี่ จะคล้ายๆกันนะ เป็นแผงสีแดงนะครับตัวงานมีรายละเอียดมี detail นะดูนี่ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ มา ถุงถัดมาถุงนี้ก็เป็นชิ้นส่วนสีดำครับ นี่ ซึ่งไม่รู้แล้วเป็นส่วนอะไรนะ แต่ชิ้นใหญ่มากเลยนะแสดงว่าตัวของ raider Gundam นี่น่าจะตัวใหญ่นะครับนี่ส่วนหัวอยู่นี่ดูเกือบเท่านิ้วผมเลยดูสิ เห็นปะ น่าจะตัวใหญ่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นแผงออกสีเทาๆนะครับเทาๆดำๆนะนี่น่าจะเป็นโครงด้านในของตัวหุ่นนะครับแล้วก็ให้สติกเกอร์มา ให้มาแค่นี้เองนี่ มาถุงถัดมา ถุงนี้นะครับจะมีลวดอยู่นะนี่ที่เอาไว้เล่นกับลูกตุ้มนะครับนี่แล้วก็นี้ก็แผงลูกตุ้มนะแผงนี้เป็นแผงฉีดสีสีนะครับก็จะเป็นสี เขียวอ่อนสีเขียวใส สีเหลืองแล้วก็เป็นสีเทาๆนะครับเป็นลูกตุ้มนะนี่ อ่ะมาไป โอ้นี่ถุงนี้ให้สติกเกอร์ decal มาด้วยนะครับเป็นสติกเกอร์ decal นะ ผมอาจจะไม่ได้แปะตัวสติกเกอร์ decal นี้นะครับอาจจะไม่ได้แปะนะอยากให้เพื่อนๆเห็นตัวงานดิบๆนะครับที่ไม่ได้แปะอะไรเลยตัวงานจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็แผงด้านหลังเป็นแผงชิ้นส่วนสีดำนะครับนี่ตรงนี้น่าจะเป็นหน้าอกของตัวหุ่นนะ ตัวงานจัดว่าดีนะครับผมชอบพลาสติกสีดำนี้มากเลยนะสวย เนี่ยไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมมันเป็นดำแบบเงาๆนะสะท้อนกับแสงดีจังเลยขึ้นกับแสงดีมากเลยนะครับมาถุงถัดมา โอ้ถุงนี้นะครับเป็นโครง น่าจะเป็นแผงเบิ้ลไหมอะแผงชี เป็นแผงเบิ้ลนะครับนี่ ก็จะเป็นแผงสีเทาน่าจะเป็นโครงด้านในของตัวหุ่นนะแต่เบิ้ล2แผงนะครับเป็นแผง G นะแล้วก็ด้านหลังเป็นชิ้นส่วนสีดำนะครับนี่ ไม่รู้เป็นชิ้นส่วนไหนละมันเยอะจัดมากเลยแล้วก็อันนี้ให้ฐานมาแต่ว่าเป็นฐานที่เอาไว้เล่นกับตัวลูกตุ้มนะครับไม่สามารถเล่นกับตัวหุ่นได้นะผมว่าไม่น่าจะรับน้ำหนักตัวหุ่นได้นะครับฐานแค่นี้นะ แล้วก็แผงถัดมา อันนี้ไม่รู้เป็นแผงอะไรอ่ะเหมือนจะเป็นโล่ไม่รู้เป็นอะไรนะครับแต่ตอนประกอบน่าจะรู้กันนะแล้วก็เป็นโครงเป็นแผงโครงสีเทานะครับนี่อันนี้ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะเหมือนแกนตั้ง น่าจะเอาไว้ใช้ตอนเล่นเป็นนกนะครับอันนี้นะ เดี๋ยวตอนประกอบก็น่าจะรู้นะครับถุงถัดมาก็ยังเป็นในส่วนของโครงอยู่นะครับนี่ ด้านหลังก็เป็นโครงของตัวหุ่นอยู่อีกเหมือนกันนะ มา ถุงสุดท้ายไม่รู้ชิ้นส่วนไหนแต่น่าจะเป็นโครงของตัวหุ่นนะ เกือบทุกชิ้นมีรายละเอียดมี detail นะครับจัดว่าดีนะตัวงานพลาสติกสวยนะครับนี่ หน้าตาของ artwork หน้าเล่มก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังเมื่อเราต่อเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เวลาแปลงร่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะมานับแผงกันดีกว่าแผงมีทั้งหมดกี่แผง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 แผงสติกเกอร์ A 1 แผงสติกเกอร์ decal 1 แผงแล้วก็ท่อ PVC 1 เส้นนะครับ ชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนนี่มีกากบาทไว้ด้วย นี่เห็นไหม มันจะมีชิ้นส่วนที่ไม่ได้ใช้ด้วยนะครับดังนั้นก็ เวลาประกอบก็ดูดีๆนะ ขั้นตอนการประกอบก็โอเคนะ อย่างเนี้ยเขาบอกประกอบแขนเขาก็จะบอกมาเนี่ยว่าใช้แผงอะไรบ้างอยู่ตรงนี้นะครับนี่ มาเป็นตัวหนังสือนะไม่ได้มาเป็นรูปแผงแล้วนะครับนี่ว่าใช้แผงอะไรบ้าง โอ้แค่แขนใช้แผงก็เยอะแล้วนะเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ดูแล้วขั้นตอนการประกอบไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะครับไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะก็ประกอบตามคู่มือไปเรื่อยๆนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมต่อตัวคารามิตี้ผมใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับลูกเล่นในการแปลงร่าง อยากรู้ลูกเล่นในการแปลงร่างจังเลย เป็นวิธีการพับเปลี่ยนนะครับเป็นวิธีการพับเปลี่ยนนะไม่ใช่วิธีการถอดเปลี่ยนนะครับโดยส่วนใหญ่เป็นวิธีการพับเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวรอเราประกอบเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าการพับเปลี่ยนเป็นตัวนกเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับนี่ประกอบเสร็จแล้วให้คารามิตี้มายืนแบบนี้ได้นะ นี่ เนี่ยที่ผมบอกว่าผมไม่ติด decal นะครับก็คิดว่าถ้าติด decal อาทิตย์นี้ก็คงไม่เสร็จนะฮะดูแผนผังการติด decal แบบยับยับเลยจ้าโคตรเยอะเลย <laughs> ดังนั้น decal ผมขอข้ามไปนะครับ ไม่แปะ decal ให้ดูนะ อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลของเจ้า Raider Gundam ก็มีอยู่เท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปประกอบทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ตรงหน้านี้ให้เสร็จเป็นตัวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าประกอบเสร็จแล้วตัวน้องเขาจะเป็นยังไงไปประกอบกันเลยครับ ตัดตะดัดตะแดนแล้วผมก็ประกอบเจ้า Raider ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับต้องขอบอกว่าวิธีการประกอบไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับดูตามคู่มือดีๆนะมันจะมีบางจุดที่ค่อนข้างที่จะต้องต่อตามลำดับชิ้นส่วนนะครับพยายามดูคู่มือดีๆคือถ้าต่อตามคู่มือเป๊ะๆเลยก็ไม่ยุ่งยากอะไรครับแต่ถ้าสมมุติว่าไปรัดขั้นตอนมันเนี่ยอาจจะงงนิดหน่อยนะฮะอันนี้ประสบการณ์ตรงของผมเลยนะจุดที่น่าเป็นห่วงของตัว Raider Gundam ตัวนี้มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือเขาครับ เขาค่อนข้างที่จะยาว แล้วมันค่อนข้างที่จะเกะกะเวลาแปลงร่างหรือเวลาขยับนะครับ ดังนั้นเวลาขยับ ระวังเขานะครับ มันไปเกี่ยวกับนู่นนี่นั่นมันจะหักนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ควรระวังก็คือขานกนะฮะนี่ตัวแกนขานกมันค่อนข้างที่จะบาง ดังนั้นเวลาที่เราขยับมันหรือแปลงร่างมันเนี่ยก็ระวังระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะหักได้นะฮะอย่าไปฝืนมันนะ เดี๋ยวมันหักนะ อีกจุดหนึ่งก็คือตัวน้องเนี่ย มันค่อนข้างที่จะหนักนี่เห็นไหมมันค่อนข้างที่จะหนักหลังนะครับ เวลาเรางอปีกหรือกางปีกเนี่ยน้องจะยืนไม่ค่อยอยู่นะครับ น้องจะยืนไม่ค่อยอยู่นะ จุดนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ เรามาวัดความสูงกันดีกว่านะ ความสูงจากเท้าถึงแพ็คหลังนี้อยู่ประมาณ 23 เซนนะครับ น้องกางปีกสุด อยู่ประมาณ 30 43 เซนนะครับ ประมาณ 43 เซนนะ ก็ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ อาวุธที่เขาให้มาก็จะมีอย่างแรกเลยก็ปืนครับ นี่โล่ปืนนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะเอาไปติดตั้งข้างแขนได้นี่ โดยเอาตัวนี้ไปจุบข้างแขน หรือจะให้ตัวหุ่นถือได้นะครับ โดยเอาด้ามปืนออกมาแล้วก็ให้ตัวหุ่นถือแบบนี้ได้นะครับ นี่ อย่างต่อมาถือว่าเป็นไฮไลท์ของตัวน้องเลย นั่นก็คือลูกตุ้มครับ มันมีไฮไลท์อะไรนะหรอ มันสามารถยืดได้แบบนี้ แล้วเก็บได้ด้วยโดยการหมุนนะครับ หมุนแกนนะหมุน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 น้องก็จะเก็บสายเข้าไปแบบนี้นะครับแกนแกนแกน ดีงามพราม8 9 10นะครับ ในส่วนของอาวุธก็หมดไป จุดขยับนะครับ จุดขยับของตัวน้องแขนขยับได้ขนาดนี้นะครับ จุดที่ระวังอีกจุดหนึ่งลืมบอกไปก็คือข้อมือของตัวหุ่นนะ มันค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ ดังนั้นเวลาให้น้องถืออะไรหรือจะขยับข้อมืออะไรก็ระวังระวังหน่อยนะครับ ข้อมือมันค่อนข้างแน่น แล้วมันเป็นแกนพลาสติกนะครับ มันจะหักได้นะ ส่วนขาก็ขยับงอขึ้นมาได้ ขนาดนี้ครับแล้วก็สามารถที่จะพับเท้าได้แบบนี้ นี่ ก็ถือว่าขยับได้ค่อนข้างเยอะค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับเจ้า Raider ตัวนี้นะ น้องค่อนข้างหนักปีกนะครับ ผมจะจัดท่าน้องค่อนข้างลำบากหน่อยนะนี่ มาในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกที่เอาไว้เล่นกับฐานนะครับที่เอาไว้จุ๊บกับฐานเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ อย่างแรกเลยนี่ชิ้นส่วนนี้เป็นตัวเอาไว้จุ๊บกับฐานนะครับโดยที่เราเอาไปจุ๊บกับแพ็คหลังของตัวหุ่นนะ เอาไปจุ๊บกับแพ็คหลังของตัวหุ่นก็คือเราเสียบเข้าไปที่ด้านใต้ของตัวแพ็คหลังนะครับมันจะมีช่องอยู่นะแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ถ้าเข้าล็อกเนี่ยมันจะเข้าของมันเองนะ อึ๊บ มองไม่ค่อยเห็นนะครับมองไม่ค่อยเห็นนะโอเคเข้าแล้วนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่มันก็จะอยู่แบบนี้แล้วเราก็เอาไปจุ๊บกับฐานนะครับ อีกชิ้นหนึ่งถือว่าเป็นชิ้นค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะคือเป็นตัวจุ๊บใต้หว่างขาของตัวหุ่นนะครับแล้วก็เวลาที่เราแปลงร่างเป็นนกเราต้องใช้ชิ้นนี้ในการช่วยในการแปลงร่างด้วยนะครับเพราะว่านี่ด้ามที่ยาวออกมาเนี่ยจะเป็นตัวล็อกต้นขาของหุ่นนะครับนี่เวลาเราจุ๊บก็เนี่ยมันจะมีรูอยู่นะ นี่ก็เสียบไปเลยครับ แบบนี้นี่มันก็จะล็อกแบบนี้แล้วเราก็ไปเสียบกับฐานได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น ชุดของฐานนะนี่ ชุดของฐานนี้เอาไว้เล่นกับตัวลูกตุ้มได้นะครับนี่แบบนี้นะ เอาลูกตุ้มมาเสียบแบบนี้ แล้วก็เอาลูกตุ้มมาวางนะครับนี่มันก็จะเป็นเหมือนท่าที่เราใช้ปาลูกตุ้มออกไปนะ หรือเวลาเราแปลงร่างเป็นนกนะครับเราก็จะเอาตัวนี้เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นฐานรองรับตัวนกได้นะครับก็คือทำแบบนี้นะฮะนี่เอาชิ้นนี้มาเสียบกับแกนฐานที่เอาไว้รองรับลูกตุ้มนะครับแล้วก็เอามาจุ๊บกับแผ่นใสแผ่นนี้นะ แบบนี้พอเราแปลงร่างเป็นนกเสร็จเราก็เอามาจุ๊บบนตัวนี้นะครับตัวนกก็จะวางลอยอยู่อย่างนี้นะ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของชิ้นส่วนที่เอาไว้เล่นกับตัวคารามิตี้นะครับนี่มันก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ล็อกตรงปีกนะครับล็อกตรงปีกตรงนี้เพื่อที่จะเอาไว้จุ๊บกับข้อเท้าของตัวคารามิตี้ตัวเท้าของคารามิตี้นะครับเพื่อจะให้ตัวคารามิตี้ยืนอยู่บนปีกนกนี้ได้นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นตัวล็อกเอาไว้จุ๊บฐานของตัวคารามิตี้นะครับถ้าเราเนี่ยเอาตัวไรเดอร์กับคารามิตี้มาเล่นด้วยกันเนี่ยเราต้องใช้ฐานถึง2อันนะอันแรกก็คือเอาไว้จุ๊บกับตัวไรเดอร์นะครับอีกอันหนึ่งก็คือเอาไว้จุ๊บประคองตัวคารามิตี้นะ แต่ผมคิดว่าถ้าจัดท่าดีๆเนี่ยตัวล็อกเท้าตัวล็อกขาเนี่ยแค่นี้ก็น่าจะพอนะครับสำหรับตัวคารามิตี้นะ หมดแล้วสำหรับอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับหลายๆคนคงอยากรู้แล้วนะว่าวิธีการแปลงร่างเป็นนกยากไหมก็ไม่ยากนะครับไม่ยากนะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะใช้วิธีการพับไปพับมาซะส่วนใหญ่นะครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอย่างแรกเลยนะครับก็คือเปิดหัวไหล่ออกมา งัดปืนขึ้นมาแบบนี้นะครับก็ผมจะแปลงร่างคร่าวๆให้ดูนะว่ามันมี mechanic การแปลงร่างยังไงดึง หัวไหล่ออกมาหน่อยนะครับแล้วงอลงไปข้างล่างแล้วก็ดัน ปืนขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ปิด อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับระวังเข่าด้วยนะระวังตัวเข่าด้วยนะครับ อึบอึบอึบดึงหัวไหล่ออกมาแล้วก็เอาปืนขึ้นมา อึบแล้วก็งอหัวไหล่ แล้วก็ปิดนี่ ส่วนแขนเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้นะแล้วก็ส่วนหัวก็ ดันเข้าไปแล้วก็แหงนหน้าเขาเรียกว่าอะไรนะแหงนหน้าเข้าหาเนี่ยแบบนี้นะครับทำแบบนี้นะสำหรับส่วนหัวนะครับ ก็จะแปลงคร่าวๆให้ดูนะครับแปลงคร่าวๆให้ดูนะในส่วนของ ขานกนะครับหุบปีกขึ้นมาแบบนี้ก่อนแล้วก็พับขานกขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมเอ่ยพับขานกขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กางออกเนี่ยจุดที่ผมบอกให้ระวังคือจุดนี้นะครับ มันจะหักนะมันค่อนข้างที่จะบางแล้วก็จับดีๆนะ แล้วก็กางขานกไปให้สุดเลยนี่ มาในรูปแบบนี้นะครับให้อยู่ในรูปแบบนี้นะทั้งสองข้างนะครับทั้งสองข้างนะ อึบอึบอึบ ค่อนข้างเสียวนะครับเพราะมันเป็นแกนค่อนข้างที่จะบาง ก็จะได้แบบนี้นะครับสำหรับตัวขานกนะผมค่อนข้างที่จะขัดใจกับตัวขานกมากนะครับเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเก้งก้างดูเกะกะนะครับดูเกะกะเก้งก้างยังไงก็ไม่รู้นะ มาในส่วนของขานะครับเราอย่างที่บอกนะฮะเราต้องใช้ตัวช่วยนะครับคือตัวนี้ นี่เสียบเข้าไป อึบเสียบให้ตรงล็อกนะฮะ อึบอ้าวมองไม่เห็นซะงั้น โอเคลงล็อกแล้ว คือใต้วางขาเนี่ยมันจะมีรูอยู่นะครับก็เราก็เอารูมาเสียบให้ลงล็อกนะครับ อึบมาเสียบให้ลงล็อกลงแล้วข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่ลงนะ โอเคนี่ลงล็อกแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมเอ่ย แล้วก็ขา หักขึ้นแบบนี้ หักขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ดันไอพ่นลงไปข้างล่าง ดันไอพ่นลงไปข้างล่าง แล้วก็หักขา อึบ เดี๋ยวนะฮะแบบนี้ อึบ โอ้โอ้โอ้ อึบ หักมาให้อยู่ในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็พับเท้า นี่แบบนี้ อาจจะเห็นลำบากหน่อยนะครับผมก็แปลงร่างไม่ค่อยถูกเหมือนกันนี่แล้วก็ตรงนี้มันจะมีตัวล็อกนะครับเราก็เอาขามาล็อกติดกันตึง อึบมันชอบกลางออก นี่ โอ้ไม่อยู่ฮะ เอาขามาล็อกติดกันนะฮะ ผมพยายามที่จะล็อกติดกันหลายรอบแล้วแล้วมันก็เดี๋ยวดีดออกนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ล็อกติดกันแบบนี้แล้วก็เอาปีกลงมา จานจานจานแล้วก็เอาตัวฐานนะครับที่เราทำไว้เมื่อกี้นี้ มันจะมีตรงกระโปรงตรงนี้มันจะมีรูอยู่นะครับก็เอามาเสียบกับ รูของลูกตุ้มตรงนี้นะฮะเอาลูกตุ้มมาเสียบก่อนก็ได้แบบนี้ อึ๊บ แล้วก็เอามาวางกับฐาน นี่ก็จะได้ตัว Raider ที่แปลงร่างเป็นนกแบบนี้นะครับแล้วก็กางปีกออก นี่ จานจานจานเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนการแปลงร่าง ไม่ยุ่งยากนะครับไม่ยุ่งยากนะก็เป็นวิธีการพับไปพับมานะครับนี่เราก็แปลงร่างน้องเป็นนกเรียบร้อยแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับเจ้า Raider ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับงาน Full Mechanic 1:100 Raider Gundam ตัวนี้สำหรับผมหล่อโปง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 ให้เลยนะครับ แต่ติดอยู่นิดนึงถ้าเขาแถมฐานมาให้เนี่ย มันจะไปได้สุดมากๆเลยนะ มันขาดนิดเดียวอะถ้าแถมฐานมาให้ด้วยจะ perfect มากเลยนะครับ โดยรวมจัดว่าดีนะผมต่อดิบไม่แปะ decal ให้ดูเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นว่าต่อดิบ แค่นี้ก็สวยได้นะครับโดยส่วนตัวผมชอบงาน พลาสติกสีดำของเขามากๆเลยนะ จัดว่าดีครับ จัดว่าดีมากๆเลยนะที่สำคัญไม่ดราม่าเรื่องชื่อกันนะ ต้องขอบอกเลยว่าหลังๆมาเนี้ย Bandai ออกหุ่นแต่ละตัวชื่อเรียกโคตรยาก จริงอะไรจริงนะฮะ ก็ไม่ดราม่าเรื่องชื่อนะ ก็จะพยายามเรียกให้เข้าใจตรงกันว่ามันคือหุ่นตัวนี้นะครับ ก็ใครที่แก้ชื่อมาก็ขอขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากการฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือจะแชร์ต่อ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 ก็จะขอบคุณมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมติดตามชมว่าคลิปหน้าผมจะเอาตัวอะไรมารีวิวให้ดูกัน จะพาไปเที่ยวไหน จะเปิดกล่องสุ่มอะไร หรือจะพาไปกินอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันนะ วันนี้ไปละจันแน่บ๊ายบาย มัมมัมมัม